ปี้บ่เอาดอก ปะ หนี
ปะ วงมาแล้ว
ปี้หนี ปี้หนี ข้อยว่าหนีดีกว่า หนีไปไกลๆ เลย
เอ้ย เดี๋ยว ถ้าแกโดดลงมาสองคน แกตายเลยทั้งสี่เลยนะ
มันอยู่ใด มันอยู่ใด
อุ๊ย
มาแล้วจ้ะ
บ่ตาย ไอ้เหี้ย แม็กนึงอะ บ่ตาย โชค ลูกซอง
เอ้า มันอยู่ไหนวะ
หลัง โอ๊ย ขี้กาก
ขี้กากแฮง กากใหญ่
Unstoppable.
กระเป๋าเต็มเอาบ่ได้
โชค ข่อยเว้าเล่นซื่อๆ ว่ามีคน
มีจริง
เออ
บักอันนี้
แต่ต่อไปข่อยขอคิวได้บ่
ได้ แต่ต่อไปข่อยบ่เล่นแล้ว เจ้าเอาเล่นไปโลด ข่อยขี้คร้านเล่นแล้ว ข่อยจะไปเล่นโรบล็อก
เล่นด้วยดิ
ได้ เดี๋ยวเอาชื่อให้ เอ้า กระทะข่อยหาย แฮปปี้
เอ้า กระทะอะไรอะ
กระทะอีมันติดโตข่อยหาย
ใครอันนี้ยิงได้บ่
ปี้
บ่ได้
ปี้ ข่อยเจอคน ข่อยเจอคน ข่อยขอบุกเลยเด้อ
ข่อยไปด้วย
ปี้ มันใส่ชุดโหดเกินไปปะน่ะ
พี่นักแข่งเจ้า
นักแข่งกับบ้ากระจอก กากไง
ดาวแล้ว อู้ หยังวะ
โคตรกากเลย
Rampage.
ปี้ มีอีก มี
เอาลงไงวะ
แฮปปี้ ใจเย็น มันมีอีก แฮปปี้ แฮปปี้
กากบ่ล่ะเจ้า
ปี้ ข่อยอีล้มแล้วเด้ ปี้ใจเย็น ข่อยอีล้มแล้ว
ศึกนี้
ปี้ ปี้ ข่อยชนะแล้วเด้ รอให้มันมาดิ
ขอบคุณนะ
แฮปปี้
บ่ไหวละ ตายเลยลูก
อู้ ปี้ บ่เป็นไร ชนะ